สวัสดีครับทุกคน พบกับผมช่องเจดไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปงานยอยศยิ่งฟ้านะครับ ที่จัด อยู่ที่ จังหวัดอยุธยานะครับผม จัดงานเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม ตอนนี้ผมก็ขี่รถมาถึงจังหวัดอยุธยาแล้วนะครับ รถค่อนข้างเยอะครับช่วงนี้นะฮะ จะเป็นรถติดช่วงไฟแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมทุกคนว่าผมจะไปถึงที่เขาจัดอุโมงค์ไฟกันหรือเปล่านะครับ มาคนจะเยอะแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ถึงแล้วครับผม งานยอยศยิ่งฟ้าจังหวัดอยุธยานะครับ วันนี้ผมจอดรถอยู่ตรงข้างทางนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เดินข้ามถนนมานะ แล้วก็จะมีรถรางให้นะครับ บริการวิ่งตลอดนะ ใครสะดวกขึ้นรถรางก็ได้นะครับ ผมแต่ว่าผมเดินนะ เดินดีกว่าครับ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมรถจอดเต็มเลยข้างทางนะ คนเยอะมากทุกคน
สำหรับการจอดรถนะครับผมทุกคนผมจะจอดไว้ตรงที่ จวนผู้ว่านะครับ หน้าทางเข้าจวนผู้ว่านะครับ แล้วก็ผมก็จะเดินข้ามถนนมานะครับ เพราะว่าเข้ามาในงานแล้ว ที่จอดค่อนข้างหายากครับ จอดตามข้างทางนะ
โอ้คนเยอะมาก
เข้าไปดูเครื่องจริงได้ที่บูธคูเวทุกสาขาทั่วประเทศ
เดี๋ยวผมจะเดินดูโซนของกินก่อนนะครับผมทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปถึงที่อุโมงค์ไฟหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับผม
เค้ก มีชาด้วยนะ นี่ ชาธนา มีขนมปังนะ
แต่อร่อยฟินคุณภาพเน้นแน่นอนครับ
ของกินเพียบเลย
พิเศษสุดๆในงาน
ทุกคนเขามีอะไรกันตรงนู้นนะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน
อยู่หน้างานเดินมาสามทุ่มจ้า
ครับผม มาเลยนะครับเชิญชวนนะครับ โอ้นี่อาหารตามสั่งสตรอเบอรี่ ร้อยยี่สิบนะสตรอเบอรี่ อันนี้อาหารตามสั่งนะครับใครที่หิวนะ
ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้
นี่
สิบบาทค่ะ เป็นถุงเท่าไหร่คะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไซส์จัมโบ้อันนี้หนึ่งร้อยบาท
โอ้ลูกใหญ่
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้ก็พอมั้งร้อยบาท
มีหลายไซส์ค่ะ อันนี้หกสิบบาทค่ะ
ตอนนี้มาซื้อลูกชิ้นครับผมทุกคน
อร่อย
อันนี้ลูกชิ้นครับ อืม
อร่อยไหม
อร่อย อืมน้ำจิ้มเผ็ด น้ำจิ้มออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆ โอ้คนเบียดมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับทุกคน วันที่วันที่สิบห้านะ
ห่อใหญ่ๆห่อกันใหม่ๆนะครับแวะกันก่อนได้นะครับรับกินดีครับ
โอ้มีอันนี้ด้วย อันนี้หอยเลยอ่ะ หอยไอ้นี่ป่ะ โอ้จิ้มซีฟู้ดเหรอ มีเข็มขัดด้วยครับผมเข็มขัดนะ เสื้อตัวละร้อยครับผมตัวนี้ ปลากุ้งเผามีกุ้งเผาด้วยนะใครหิวนะ คนเยอะครับ นี่คือเกาลัดครับ หมูกรอบ ไม่ใช่ นี่ครับมีกางเกงบ็อกเซอร์นะครับใครต้องการกางเกงนะ ของแขกของขายเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน มีพี่เจมส์นะมีพี่เจมส์ นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะครับผม กระเป๋านะทุกคน
กระเป๋าร้อยเดียว
มีแบบนี้ด้วยนะแบบเป็นตัวการ์ตูนนะ
เลือกดูด้านในก่อนนะคะ
โอ้โหคนเยอะมากทุกคน เดินทีละนิดนึงนะเดินทีละก้าว เดี๋ยวไปดูด้านหน้า เต็มโอ้ อันนี้คืออะไรอ๋อฟิล์ม ร้านเคส เออร้านเคสโทรศัพท์นะครับทุกคน ใหญ่มาก โอ้สงสัยน่าจะมีหลายรุ่นเลยนะ กุ้งย่าง คนเยอะครับ เดินเบียดกันอย่างร้อนเลยนะ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับ ในลดราคานะ ใครอยากมาซื้อเสื้อซื้อกางเกงนะครับมาร้านนี้นะ โอ้มีกระเป๋าผ้ามีรองเท้านะครับผมโอ้นี่กระเป๋าผ้านะ กระเป๋าผ้าดีมากเลย เดี๋ยวจะแวะซื้อยำก่อนนะครับ ยำขาไก่ ยำมะม่วงนะ
ปั่นไหม
ไม่ปั่น ซื้อน้ำมะพร้าวกับน้ำส้มก่อนทุกคน โอ้คนยังเยอะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนายฤทธิ์ เดี๋ยวว่าผมว่าผมจะกินที่นี่นะ เอาเส้นหมี่ครับ เส้นหมี่หมู เอาพิเศษครับ งานจัดตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับทุกคน ผมก็จะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
เพราะว่าจะบอกว่า
สิบสามผมมาวันถึงผมมานี้ก็วันที่สิบห้านะ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับโอ้นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะ ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงเลยทุกคน ใส่พริกนิดหน่อยนะ รสชาติโอเคเลย ผมสั่งพิเศษนะทุกคน โอ้ลูกชิ้น โอ้ แต่ถ้วยแต่ถ้วยเล็กอยู่นะพิเศษ <laughs>
เอาค่ะไก่จีเนาะ
อืมดูโดรนนะเห็นโดรนไหมข้างบนน่ะ เห็นไหมทุกคน ผมซูมไปดู โอ้อันนี้เป็นรูปปลานะ เห็นเลย เออจะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรต่อนะเดี๋ยวดูนะ รูปอะไรอ่ะ โหเดินมาตั้งนานทุกคนยังไม่อันนี้เลยนะ ยังไม่สุดเลยนะน่าจะยาวอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูข้าง ยังไม่เดินไปตรงที่ไอ้นี่นะทุกคน ตรงที่เขาจัดไฟกันนะครับเอามาอยู่ที่ตลาดของกินแล้วก็ของใช้อยู่นะ รองเท้าเด็ก นี่รองเท้าผู้ใหญ่ คู่เจ็ดสิบเก้า
ไหนมาหารองเท้า
โห ถนนฝั่งตรงข้ามก็คนเยอะเหมือนกันนะ ดูดิ
ประจำปีสองพันร้อย
แล้วความอร่อย
ตอนนี้เดินมาสุดตลาดแล้วทุกคน
แต่ถ้าได้
สุดทางเดินที่เป็นขาย
รสชาติของนกอ่ะแล้วก็
ของกินนะ
นะคะสมุนไพรเครื่องเทศนะคะกระเทียมพริกไทยซอสปรุงรสที่เขาหมักนุ่ม
เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้า
นะเอาเป็นว่าเห็นบูธสีแดงๆแบบเนี้ย
รสชาติอร่อยอร่อยมากๆค่ะ
แวะเข้ามาเลยนะครับ
ยิ่งทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราด้วยแล้วมัน
ห้าบาทสิบบาทจะทำบุญ
โอ้โหทางไหนวะเนี่ย
เข้ากันจริงๆ
เขาห่อศพนะครับหรือว่า
นะอย่างนี้ต้องมีเบียร์วุ้นแก้วใหญ่ๆสักแก้ว
จะทำบุญ
นะ
โอ้โห
บริจาค
ขึ้นนะ
ของกินตรงนี้ก็เยอะอยู่นะทุกคนเต็มเลยนะ
การแสดงโขนสด นะของคณะ
เลี้ยวมาอีกซอยหนึ่งนะ
สิงห์สอนพรนารายณ์ นะวันนี้หาชมยากนะครับที่บูธของราชภัฏจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ทางด้านซ้ายมือของกองอำนวยการ งานทีปีครั้งที่จะได้ชมเป็นศิลปะไทย
อ๋อนี่เป็น นิทรรศการประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
นะเป็นศิลปะไทยนะครับเป็นตำนานเลยทีเดียวเนาะเป็นตำนานเลยทีเดียวนะเราก็ไปชมกันเนาะเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนะ
ตอนนี้กำลังเดินกลับมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนเดินไปแล้ว
พี่น้องมาจากวังน้อยเนาะเอาของมาบริจาคได้มาจากกาชาดน้อมรับด้วยความเต็มใจขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะ
ผมเดินไปอีกอีก อีกฝั่งหนึ่งนะมาอีกฝั่งหนึ่งนะ คนก็ติดเหมือนคนก็เยอะเหมือนเดิมนะ
เออเชิญเชิญเจริญกันเราผมเชื่อว่าทุกงานแต่วันนี้เราพอจะมีกระตุ้งกระตังเนาะ ในนามของเรานั้นก็ได้ตั้งชื่อนะเป็นนามของผู้ใดผู้หนึ่งในนามของพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยตั้งว่าสมาคมอยุธยา
หมดแล้วฮะ ได้ขนมปังไปกินนะ อันนี้เป็นร้านยำนะตัวนี้ โอ้โห ยังเต็มอยู่เลย จะไม่เจอถนนไฟนะทุกคน หมูยอวน มีเสื้อด้วยนะเสื้อฝากพ่อครับตัวละร้อย น่าอร่อยทุกคน กุ้งแช่น้ำปลา คนเยอะ สตรอเบอรี่ ตรงนู้นมีเครื่องเล่น ตอนนี้ถึงวงเวียนที่ทางที่ผมเข้ามาแล้วทุกคนแต่ว่าคนยังเยอะอยู่นะ ดูดิ
ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ท่านนะครับ เรา เรายังไม่ได้ทำบุญเลยนะไปวัดก็ไม่มีเวลาไปนะไปทำบุญที่วัดก็ไม่มีเวลาไปก็จะทุกวันพระ มาท่านก็เลยรอมากครับ นะด้านก็เลยครับคนละ
นี่เป็นโซนด้านนอก
จากนะคุณแม่
โซนรอบๆนะ
อาเชิญจากคุณแม่จ๋าคุณแม่มาอีกแล้ว
มีโต๊ะตู้ไม้นะ ทุกคน โอ้เว้ย เดินปวดขาทุกคนคนเยอะมากเลยนะ เต็มเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงวงเวียนนะทุกคนข้างหน้าผม
มาร่วมบุญกับผ้าเข้าภูเขาไฟนะพี่เนาะแต่ผ้าภูเขาไฟถ้าเราต้องทำทุกปีนะพี่เนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอาเชิญจ้าเชิญนั่งเลยจ้ะเออจะทำบุญอะไรบอกเจ้าหน้าที่ถ้าคุณพี่ไม่มีเงินสดนะครับเราโอนได้นะครับผมโอนได้นะครับ
นี่ครับ ตรงนี้เป็นทางออกนะทุกคนตรงนี้นะ
นะโอนเข้าบัญชีมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นะครับผม
ทางที่ผมเดินเข้ามาผมจะจอดรถไปตรงถนนใหญ่นะ
นะไม่ได้โอนให้กับเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งนะครับ
ฝั่งนู้นนะเพราะว่าเข้าห้องน้ำมา ทางมัน
นะโอนเข้าเป็นบัญชีมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เลยนะครับผมเนาะเอาเรียนเชิญจากคุณพี่
อันนี้ครับทางมันแคบแล้วรถมันเยอะครับ นี่จะเป็นทางออกนะ
ผ้าเข้าไปด้วย
เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังกลับแล้วนะครับผมเดินมาตั้งแต่
บุญกันตรงนี้
มาถึงประมาณห้าหกโมงครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะทุกคน
หัว
ข้างในคนเยอะมากเลยนะ โอ้เดินแบบเบียดกันเลยนะ วันที่สิบห้าเขาจัดถึงวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับผมทุกคนก็จะมีรถรางบริการให้นะ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับแล้ว
เชิญกองบุญครับ
ไฟนะ ไปแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ